อ่ะ
โอ้โห งามแท้
อ่อนบ่
สุดยอดเลยอะ
เด็ดเอาอ่อนๆมัน อ่ะอีกต้นนึงอยู่สิ
สุดยอดอะ งาม
แต่ต้นน้อยๆอ่อน อ่อนดีอ่อนดี เนี่ย
นี่เลยครับ
หาต้นหยังวะเนี่ย เนี่ยต้นน้อยๆเป็นตอขึ้นเนี่ย นี่คั้นได้เลยนี่
อืม
มันบอกนึกว่าจะเอาต้นนั้นไปขันน้ำ
<laughs> บ่แมน
<laughs> โอ้ยน้ำมันปักไว้น้ำต้นนั้นมังหันนั่นต้นหยังวะ มีเสียนไหม เนี่ย
นี่
ต้นน้อยๆนี่ อ๋อมันคือมาเกิดอยู่นี่วะมาน้ำดินบ่
ถือ โอ้มาลายอยู่ เนาะลายโพดนี่ โอ้ยบักตัวหน่อยนี่
ขันได้ ถ้วยใหญ่หนึ่งเด้อ เดี๋ยวต้นหนึ่ง
ไหนอยู่ใส่
แม่นบ่
บ่แม่นอันนี้
นี่
ตัวนี้บ่
เออ เนี่ยอันหนึ่ง หน่อยๆเนี่ยมันเกิดก่อนต้นนี้
สุดยอดเลย
ใช่ล่ะ
เอาสตอไปก่อนก็ได้
เออนี่ เบิดละมั้งต้นสุดท้ายละมั้งนี่
นี่ สุดยอดเลย ต้นบักง่ายและอ่อนด้วยนะ โอ้โห
เด็ดปัวๆเลยบ่
ครับผม
หลายเติบไหนมั้ง
โอ้โห โอ้นี่ อ่อนดีเนาะมันออกมา โอเคโอเค
<laughs>
อู้อ่อนจังนี่ สุดยอดเลย
ขันสม เบิดแล้วบ่
โอเค
เบิดแล้วเอาได้กำใหญ่เติม
กำใหญ่เลยครับผม
นะ อันนี้มันเก็บยอดอ่อนมานำเด้อพี่น้องเฮาก็บ่ต้องทุบหลายตัวใดมันอ่อนก็บ่ต้องทุบทุบแต่กาดมันเนี่ยก็ ล้างแล้วแล้วค่ะล้างให้เรียบร้อย เนี่ยทุบแต่ปลายมันนี่ เพราะว่าผักเสียนมันสิบ่คือผักกาดเด้เฮาต้องทุบซะก่อน สากทุบ ตัดได้เลย อ่ะก็ตัด ค่ะพี่น้องนี่คือผักที่เฮาทุบแล้วเนาะเฮ็ดน้อยๆ เฮาก็สิคั้นเกลือซะก่อนคั้นสดๆนี่ล่ะบ่ต้องไป ผักเสี้ยน เนี่ยคั้นเกลือพี่น้อง คั้นให้น้ำมันออก บีบน้ำออกคือกันแหละก็ส้มผักกาด เพราะว่าผักเสี้ยนเนี่ยมันบ่ขมเด้ เฮาบีบเอาน้ำขิวมันออกซื่อๆ คั้นเกลือ บีบออกน้ำหนึ่งซะก่อน คล้ายๆน้ำมันนั่นล่ะคล้ายๆไอ้ส้มผักกาดล่ะเฮาก็สิเอาไปล้างน้ำ เนี่ยผักเสี้ยน บีบน้ำมันออกพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปล้างน้ำ อย่าไปคั้นหลายมันสิมุน สิยากหยังเฮ็ดส้มผักเสี้ยนซื่อๆ เอาไปล้างน้ำบัดนี้ นี่ล่ะ อ่ะ ล้างน้ำแล้วพี่น้องล้างน้ำ ล้างน้ำนี่ล่ะ อ่ะ พอเฮ็ดน้อยๆพี่น้องเฮ็ดพอได้กินนำป่น อ่ะล้างน้ำแล้ว อันนี้น้ำมวกจ้ะพี่น้องน้ำมวกเห็นบ่ น้ำเซาเขาล่ะอันนี้มือล้างเลยเด้อค่ะ เฮาก็เอาผัก เสี้ยนลงไป นะคะ อันนี้บ่เป็นสูตรเร่งรัดเนาะ ใส่น้ำท่วมไว้แหน่จักหน่อยเพราะว่าเวลามันเป็นแล้วมันสิอืด ย่าก็เป็นส้มผักเสี้ยนนั่นเนี่ยเห็นบ่ คันแม่นว่าอยากเป็นสูตรเร่งรัดก็ไปเอาข้าวเหนียวมาใส่ นะคะเอาค้างไว้หนึ่งคืน ก็สิได้กินส้มผักเสี้ยน จบการทำส้มผักเสี้ยนมื้ออื่นตอนกินจังว่ากันใหม่พี่น้องนี่ค่ะส้มผักเสี้ยนเด้อ เนี่ยผักเสี้ยนดมเบิ่งแน่ล่ะมันสิมีผักเสี้ยนผีนำเด้อหาเอาผักเสี้ยนผีมาเฮ็ดบ่ได้เด้ แต่มื้ออื่นก็ได้กินนำป่นแล้วเนี่ย